สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมหวยลาวพัฒนาวันที่ 8 เดือน 7 ปี 67 นะครับผม งวดที่แล้วนี่ก็ ยินดีด้วยนะครับผมนะ บอกแล้วว่าต้องเหลือศูนย์มานะ งวดที่แล้วนะ ก็เหลือศูนย์มาจริงๆด้วยนะ3ตัวบน0 5 6 2ตัวล่าง2ตัวล่าง50ผมให้0กับ1นะฟัน0จ่อ0550ก็เข้าเป็นตัวเน้น นะเข้าเป็นตัวเน้น ในส่วนของ3ตัวเนาะ3ตัวก็0 5 6 3ตัว0 5 6นะก็ เข้า3ตัวนะครับผม065เข้า3ตัวก็มาตามกันต่อเลยครับผม มาตามกันต่อเลยหวยเข้า ก็มาลงไว มาลงให้ไวเลย วันนี้ครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้เด่น6นะ6กับ5 6กับ5นะครับ ก็จะมี6 1 6 9ครับผม6 1 6 9 6 3 5เนาะก็จะมี5 1 5 9แล้วก็5 3นะในส่วนของตัวกัน ตัวกันก็จะมี6 2 5 2 6 0 5 0ออกไปแล้วจะออกตัวเดิมไหม คงไม่นะเอา57ดีกว่า โอเคครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับเลข2ตัวครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัว หวยลาวนะครับผมหวยลาวผมก็ ทำ2คลิปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเน้นให้นะครับ หวยลาว 3 ตัวนะ 3 ตัวก็จะมี 519 519 513 512 593 592 แล้วก็ 532 โอเคครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ